สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล คือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล ก็สิมาให้แนวทางของฮานอย ของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับฮานอยของเฮาเมื่อวานนี้ก็หลุดเนาะค่ะ มื้อ วัน อาทิตย์ฮานอยเฮาเข้าค่ะ มื้อวันจันทร์ฮานอยเฮาหลุดค่ะ ก็มีมื้อเข้ามื้อหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ ฮานอยของเฮา ก็มี เลขวิ่งเลขเด่นของพิเศษก็สิมีหกกับห้าค่ะ จับคู่ก็สิมีห้าหก ห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้าแปดเก้า นี่แหละค่ะคือฮานอยพิเศษของเฮา สำหรับสามตัวของเฮาก็สิมีหกห้าแปดค่ะ แปดห้าเก้านี่แหละค่ะคือสามตัวของเฮา สำหรับธรรมดากระเด่นกระวิ่งสองกับห้าค่ะ จับคู่ก็จะมีสองสามสองห้าสองหก สามห้าสามหกห้าหก นี่แหละค่ะคือฮานอยธรรมดาของเฮา สำหรับสามตัวก็สิมีห้าสองหก สองสองห้านี่แหละค่ะ สำหรับ วี ไอ พี ก็สิมีเด่นวิ่งสี่กับเกตค่ะ จับคู่ก็สิมีสี่ห้าสี่เกตสี่แปดเกตห้าแปดห้าแปดเกต นี่แหละค่ะคือฮานอยของเฮา สำหรับเลขสามตัวก็สิมี เกตสี่แปด ห้าห้าสี่นี่แหละค่ะ คือฮานอยของเฮามือนี่แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วกะ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแน่เด้อค่ะ ผู้ใดเคยได้เป็นแฟนคลับของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นอยู่ทาง ช่อง เฮฮาพารวย กะมาติดตามทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนลแทนเด้อค่ะ สำหรับ เฮฮาพารวยเพิ่นบ่ได้ลง เพิ่นงานหลายเพิ่นก็เลยมามอบหมายให้กับทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนล ลงคลิปแทนเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เคยเข้าติดตามค่ะ ที่เคยเข้าเบิ่งอยู่ทางช่องเฮฮาพารวยก็มาเบิ่งมาติดตามอยู่ทางช่องของคนบ้านนาหกสี่ ชาแนลแทนเนาะค่ะเนาะ แอดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่ให้แนวทาง มาให้ทางแอดได้นำเสนอเลขฮานอยให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งกันเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ